ความยั่งยืนก็คือนะครับเราสามารถอยู่รอดในตลาดนะ forex ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับมีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ต่อยอดอาชีพในการ run bot trade ได้ โลกสมัยใหม่ใช้ bot trade ในการลงทุนเราจะได้เอาเวลาไปวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนากลยุทธ์การลงทุน ทั่วโลกใช้ bot trade เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกยุคใหม่นะครับที่ใช้ bot trade ในการทำกำไรเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในการใช้ EA ส่งเสริมนะให้ทุกคนได้ใช้ EA ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ปามปามปามสวัสดีครับ สวัสดี ตอนเช้านะครับประจำวัน พฤหัสที่ 29 นะครับ เสียง อาจจะแบบโหยหวนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาเร็วนิดนึง แสดงความยินดีกับคนที่กดบายก่อนนอนไปด้วย <laughs> นะครับโอ้โหนะครับ ผมก็แหมเมื่อคืนก็ว่าจะรอนะรอเฟดเนอะนะครับขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขอไปปรับ TikTok ก่อนนะครับ TikTok อ่ะนะครับ เมื่อคืนผมก็รอดูเฟดอะนะครับว่าเอ้ยมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือแบบนี้ก่อน ปกติแล้วนะครับทำไมผมถึงจะบอกว่ามันไม่ปกตินะครับ Fed Watch เนี่ยไอ้เครื่องมือ Fed Watch เนี่ยนะครับใน CME เนี่ย ถ้านะครับเมื่อคืนผมก็อุตส่าห์โพสต์ว่าตลาดไม่เปลี่ยนนะครับ เครื่องมือ Fed Watch ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันรายงาน 96-97% เนี่ย ตลาดจะไม่เคลื่อนนะตลาดจะไม่เปลี่ยนนะครับ นะครับดังนั้นไอเหตุผลที่บอกว่า เฟดคงดอกเบี้ยไว้แล้วก็ ทำให้ทองคำขึ้นเนี่ยสำหรับผมเองนะครับ จากที่ใช้เครื่องมือ Fed Watch มานะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับคือตลาดรับรู้ไปเรียบร้อยแล้วถ้ามัน 96-97% เนี่ยนะครับ กราฟมันไม่มีทางจะขึ้นกราฟมันไม่มีทางจะลงนะครับเพราะอะไรเพราะตลาดรับรู้แล้วไอ้ที่กราฟขึ้นกราฟลงเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ยนะครับน่าจะมีเหตุผลอื่น นะครับเหตุผลอื่นจากโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ ที่เป็นตัว ทำให้ดอลลาร์อ่อนนะครับที่เปิดเผยมาว่าเนี่ย กูไปทำให้ดอลลาร์อ่อนเองอะไรแบบนี้นะครับนะหรือ สงครามมากกว่านะครับอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมบอกนิดนึงนะคือแบบนี้ก่อนผมใช้ Fed Watch มาเนี่ย หลายปีแล้วนะครับ ถ้าขึ้น 96 97% เนี่ยคือรำเลยคือประกาศไปก็เท่านั้นตลาดรับรู้แล้วไม่เด้งหรอกนะครับโอกาสที่จะเกิดเอฟเฟกต์ระดับ300เหรียญระดับ200เหรียญมันไม่มีหรอกอย่างเก่งอ่ะบล็อกเดียวนะครับ ข่าว Nonfarm เนี่ยบล็อกเดียวก็อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมก็รำแล้วถูกไหมครับดังนั้น อันนี้พูดในฐานะคนที่ใช้นะครับFed Watch นะครับที่ใช้ Fed Watch มาว่าถึงแม้ว่าเขาจะประกาศว่าคงดอกเบี้ยก็ตามนะครับแต่ไม่ใช่สิ่งที่ จะทำให้ กราฟมันขึ้นมาได้นะครับ นะครับส่วน อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอื่นๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการคงดอกเบี้ยนะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยเนาะนะครับดังนั้น Fed Watch ตลาดรับรู้ไปก่อนแล้ว 97% เนาะนะครับทีนี้ เราดูของเราดีกว่านะครับเปิดมาก็บุ้มบัมซัมเบอร์ <laughs> เปิดมาก็โอ้ my god เลยโอ้ my god เลยนะครับว่า เอ๊ะจะเทรดยังไงดีจะ sell เลยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเพราะว่าวิ่งแรงมากนะครับวิ่งสะบัด sideway ทีละ100เหรียญเลยเนาะนะครับวันนี้ตอนเช้าๆดูอะไรก่อนนะครับดูตัวราคา future กับ spot ก่อนเนาะนะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ หลายท่านตอนนี้ผมเห็นอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านสถาปนาตัวเองเป็น อะไรอ่ะพี่ใหญ่ OI พี่เล็ก OI ทดราคาให้ถูกด้วยครับพี่นะครับทดหาแหล่ง future real time ทดราคาให้ถูกด้วยนะครับทดราคายังไม่ถูกเลยแล้วพี่จะไปเป็นกูรูได้ยังไงนะครับ ตัวราคา future real time นะครับเช็คซีรีส์ให้ถูกด้วยว่าซีรีส์ปัจจุบันตอนนี้นะครับมันตรงกับตัวซีรีส์ของ CME หรือเปล่าที่ใช้ในตัว option ไหมนะครับหลักการอ่ะมันไม่ได้ยากนะครับแต่มันงงไม่ยากแต่งงถ้าใครไม่ชำนาญเนี่ยก็โดนหลอกได้ง่ายๆโดนหลอกได้ง่ายคืออะไร อย่างอันนี้นะครับอันนี้คือราคาถามว่าอัปเดตหรือยัง น่าจะยังไม่อัปเดตอันนี้น่าจะยังไม่อัปเดตนะครับอ่ะทำไมถึงผมถึงบอกว่าจะโดนหลอกได้ง่ายๆคือแบบนี้ เช้ามาเนี่ย คุณต้องดูตัวราคาตรงนี้นะครับว่า future มันตรงไหมมันจะมีปัญหาแค่วันเปลี่ยนซีรีส์แค่นั้นแหละนะครับส่วนเปลี่ยนซีรีส์แล้วเนี่ยคุณก็ยิงยาวใน investing.com ไปเลยนะครับไม่ต้อง เปลี่ยนนะครับส่วน 4-5 วันหรืออาทิตย์ที่มันสับซีรีส์อ่ะมันจะมีปัญหานะครับเช็คง่ายๆว่าราคาไหนก็เช็คตรงหัวกระดาษนี่แหละเนาะนะครับอันนี้ไม่เปลี่ยนอันนี้คือราคายังไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็ตัว Data OI นะครับเช้านี้ยังไม่อัปเดตเลยนะยังเป็น เมื่อวานอยู่เลยนะครับพอเป็นของเมื่อวานก่อนปิดตลาดนะพูดง่ายๆอันนี้คือ OI ของเมื่อวานก่อนปิดตลาดนะครับเราดู action เขา ง่ายๆก็ได้ว่ามันคืออะไรยังไงเนอะนะครับในส่วนของ Intraday ถามว่าตัว Option ในฝั่งของ Intraday OI เนี่ยนะครับมีคนรู้หรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวตัว 5,500 ก็งอกขึ้นมานะครับมีคนรู้ทำไมจะไม่เนี่ยนะครับก่อนปิดตลาด Intraday เมื่อวานนะครับ Intraday ของวันนี้จากเมื่อวานเนี่ยนะครับ เป็นไง เห็นไหมคนเทรด option มันรู้เยอะรู้มากนะครับนะครับ หนีไปวางที่ 5,500 ดังนั้นใครที่หลับก่อนประมาณสักตีสองเนี่ยตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับคุณไม่ได้เห็น Data ชุดนี้หรอกไม่ได้เห็น 5,500 โผล่หรอกนะครับอันนี้มันมาหลังไอ้นี่แล้วมาหลังเคลียร์ settlement ไปเรียบร้อยแล้วตอนตีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เห็นไหม เทรด option คนเทรด option มันรู้เยอะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้เขาเป็นแบบนี้ปุ๊บช้านี้นะครับ Data OI ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เมื่อกี้ผมบอกว่าจะอยากให้ sell มันก็เสือกลงมาก่อนแล้วทีนี้จะยังไงดีวะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ฝั่งเกิน 5,600 ไม่มีคนเล่นเดี๋ยวผมขออนุญาตอ้างอิงนิดนึงก่อนตอนนี้หา sell ผมวาดอย่างนี้ไปก่อนแต่ยังไม่รู้จุดเข้าและเข้ายังไงนะตอนนี้ผมหาจุดเข้าไม่ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูซีรีส์หลักแล้วกันไปซีรีส์หลักเลยคือไปตอนนี้มันต้องพึ่งซีรีส์เดือนนะครับต้องพึ่งซีรีส์เดือนเพราะว่าทำไมผมถึงมองว่าซีรีส์เดือนเนี่ยนะครับ มัน จะมีเขาเรียกว่า ช่วยอะไรได้บ้างนะครับคือต้องบอกแบบนี้ ไปดูซีรีส์หลักนิดนึงนะครับ main series เนาะนะครับ คือดูแบบนี้ก่อนโอ้โหมันก็ซอยเยอะเกินพี่ชายนะครับ ซีรีส์เดือนนะครับณตอนนี้นะครับณตอนนี้แต่ว่า 6,000 น่ะ intraday เริ่มโผล่มาแล้วแต่ว่ายังโผล่มาไม่ถึง 2,000 3,000 contract นะครับ คนที่เทรด option ซีรีส์เดือน main series นะครับที่มีปริมาณประมาณ 200,000 กว่า contract นะครับ ยังไม่ได้มีใครคิดว่าราคาจะหลุดเกิน นะครับจะหลุดเกินประมาณ 5,600 5,700 นะครับยังไม่มีใครคิดว่าจะหลุดประมาณ 5,700 นะยังไม่มีนะครับ ประมาณ 5,700 นะครับดังนั้นตอนนี้ถามว่า 5,700 มันไกลไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้อัปเดต Data ผมคิดว่า 6,000 น่าจะค่อยๆเพิ่มและนะครับนะแต่มองว่าวันนี้ ไม่น่าจะเกิน 5,700 ทีเนี้ยถามว่าไอ้ 5,700 กับราคาที่เราอยู่เนี่ยตอนเนี้ย 5,600 เนี่ยมันไกลไหม ไกลนะครับ แล้วจะเทรดยังไงดี นะครับผมมองว่าตอนนี้เราหูหลับตา sell แล้วก็เล่น follow ดีกว่า ตลาดวิ่งแรงแบบนี้นะครับเทรด cut ครึ่งบล็อกผมคิดว่าไม่น่าโดน sideway นะครับเทรด cut ครึ่งบล็อกแบบนี้ตอนนี้กดซัดได้เลยนะครับตอนนี้ก็ แหม ผมก็จะไปเทรด XM เมื่อวานก็ ไม่ได้นะไปแล้วผมก็รออยู่แหละดอกนี้แหละนะครับ คือเมื่อวานจะไปเทรด XM <laughs> ผมคิดว่า cut ครึ่งบล็อกถ้ามือเร็วพอผมคิดว่าไม่น่าจะตาย นะครับแล้วก็ cut แบบนี้เลยป๊าบครึ่งบล็อกไม่น่าตายนะครับ อ่ะ มาดิวันนี้กู้เงินเมียมาแล้วอ่ะนะครับไม่ลองรอ <laughs> ต้องรอนะครับรอมานาน นะครับแล้วเดี๋ยว cut ครึ่งบล็อกไปเลย follow เนอะนะครับตอนนี้หา sell อย่างเดียวแหละนะครับช่องว่างในการเล่นเนี่ยมันไม่เยอะนะครับมันไม่เยอะนะคือมันเล่นได้แค่ sell อย่างเดียวเอาง่ายๆนะครับ 5,600 เนี่ย หลุดไม่มีเอาพูดแบบนี้ดีกว่า 5,600 ไปหลุดคนเทรด option ไม่มีดังนั้น ถ้าจะเปลี่ยน strategy เล่นคือตอนนี้ถ้าใครคิดว่าเอ้ยเทรด trend following อะไรแบบนี้ผมก็ต้องบอกแบบนี้ว่า เราเทรด ตาม mean reversion มาตลอดนะครับตามหลักการ day trading มาตลอดดังนั้นถ้าใครจะมาสวนหรือว่าจะอะไรแบบนี้ก็ให้คิดถึงอดีตที่มันผ่านมาด้วยนะครับว่าความแม่นยำมันขนาดไหน นะครับเช้านี้เก็บก่อนเลยว่าล่ะ <laughs> เช้านี้เก็บไม่เก็บนะครับเก็บอย่ามาขนาดนี้แล้วพวกเรานะพี่ชายใหญ่นะครับ ผมคิดว่า cut ครึ่งบล็อกแล้วเทรด follow เร็วๆเนี่ยไม่น่าจะโดน sideway ผมคิดว่าเช้านี้ไม่น่ามี sideway เกิดแน่นอนนะครับคือแบบ sideway แบบ10 เหรียญ10 เหรียญน่ะวิ่ง10 เหรียญ10 เหรียญน่ะผมคิดว่ามันกระจอกไปสำหรับ volume สำหรับเช้านี้นะครับดังนั้น box to box เลย box to box เนี่ย cut 12.5 เหรียญผมว่าสวยนะครับสำหรับเช้านี้เนาะนะครับส่วนถ้าใครจะมองไกลๆนะครับไปดูซีรีส์หลักได้เนาะนะครับ Intraday OI เช้านี้แนะนำว่า รออัปเดตก่อนนะครับส่วนใครจะไม่เทรดตอนนี้นะครับก็ได้หลับหูหลับตา sell ก็ได้แต่วงเล็บใหญ่ๆนะครับหลับหูหลับตา sell ของคุณเนี่ย คุณต้องมี cut เร็วๆเลยนะ cut ครึ่งบล็อกเร็วๆเลยนะครับเพราะอะไรเดี๋ยวจะโดนเทรนแล้วผมก็ไปก่อนแล้ว เอาดิ <laughs> เอาดิ เงินมันหาง่าย เอาดิ เอ้ย ตาผมเขป่ะวะเมื่อกี้ผมคิดว่ากราฟมันถึงครึ่งบล็อกแล้วอะ ช่างมันเถอะปล่อยไปก่อน <laughs> หาง่ายผมคำนวณผิดป่ะวะนะครับ แล้วก็ ผมจะถือยาวๆนะหลอดนึงอะนะครับเดี๋ยวก่อนผมต้องถือยาวๆแล้วก็ ตอนนี้มัน sell เรื่อยๆได้นะครับแล้วก็คือมัน sell เรื่อยๆเนี่ยแล้วเวลามัน pass เนี่ยมัน pass ขาดเลยนึกภาพออกไหม คือเวลามัน pass ครึ่งบล็อกขาดเลยโอกาสที่จะโดน sideway ยากนะครับ จริงๆตอนนี้ใครไม่เทรดอ่ะ ไม่ได้นะครับ เนี่ยใครไม่เทรด ใครไม่เทรดไม่ได้ นะครับใครไม่เทรดไม่ได้ช่วงนี้นะครับ มีตังค์ซื้อคอมเพิ่ม โอ้ย ไม่ได้ว่ะไม่กล้าเข้าแล้วว่ะ นะครับ โอ้โหเสียดาย <laughs> คือมัน volume มันเยอะมากนะครับถ้าคุณเล่นแบบ cut ทีละครึ่งบล็อกครึ่งบล็อกอ่ะมันขาดเลยครับคือแบบไม้แรกเดินปุ๊บไม้สองขาดไม้แรกเดินปุ๊บไม้สองขาดเลยนะครับ โอ้ยดีใจ <laughs> เงียบเลยทีนี้ คือตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงต่อวะ จะไปไงต่อดีวะ คือตอนนี้ถ้าเข้าไปเนี่ยกลัวจะโดนลากกลับขึ้นมาข้างบนนะครับถ้าเข้าไปตอนนี้ถามว่าได้เปรียบไหม ผมไม่ เทรดใน TradingView อ่ะมันช้านะครับผมต้องไปเปลี่ยนเทรดใน MetaFive มันจะได้เร็วมือผมจะได้เร็วถ้าเข้าตอนนี้โอกาสมันจะปุ๊บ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 แบบแล้ว มือผมจะไม่ทันไงนะครับ ช่างมันไปก่อนช่างมันไปก่อนนั้นตอนนี้ผมก็มองว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยเราหูรับตาเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวฝากไว้นิดนึงว่า ตอนนี้ volume มันเยอะนะครับเป็น volume มันเยอะมากดังนั้นถ้าคุณ cut ครึ่งบล็อก follow cut ครึ่งบล็อก follow อ่ะ ไม่โดน sideway เลยแทบไม่โดน sideway เลยนะครับ แทบไม่โดน sideway เลยดูง่ายๆคือ volume มันเยอะเวลาครับมันผ่านไปผมถึงพูดซ้ำๆคือมันน่าเทรดมากนะครับเทรด recovery ตอนนี้นะครับ หลุด part กล้า cut ถ้าคุณไม่กล้า cut คุณก็โดนลากนะครับอย่างเดียวเลยถ้าคุณกล้า cut คุณรอดรอดเสร็จปุ๊บไม้2 TP แน่นอนนะครับ มันวิ่งทีละบล็อกอ่ะมันวิ่งตอนนี้คือวิ่งทีละบล็อก2บล็อกเลยนะ25เหรียญ25เหรียญเลยนะ นะครับตอนนี้ใครไม่เล่นนะเสียดายนะครับ <laughs> กดไป 3,500 แล้วอ่ะทำไมอ่ะพี่น้องโถธรรมดาที่ไหนนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าผมเข้าไปเมื่อกี้มันก็จะโดนดึงกลับเห็นไหมครับผมถึงบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวหาจุดเข้าสวยๆอีกทีนึงตอนนี้ถามว่าเข้าได้ไหม มันก็เข้าตอนนี้หา sell อย่างเดียวนะตอนนี้หาแบบเล่นทีละบล็อกเล่นทีละบล็อกอย่างเดียวนะครับอ่ะดังนั้นเช้านี้ Data ไม่มีแต่ volume เยอะมากเทรด Recovery ได้นะครับใครตั้งป้อมเทรด Recovery เนี่ยตั้งป้อมเลย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยนะครับ หลุดอย่างเดียวคือมัน box to box เลยตอนนี้มัน box to box box to box เลยดังนั้น cut ครึ่งบล็อก follow cut ครึ่งบล็อก follow ยาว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 อย่างนี้เลย สาดอย่างเดียวพี่สาดอย่างเดียวจะเห็นผมคึกนิดนึงนะได้ตังค์ตอนเช้าแล้วแสนกว่าบาทอ่ะนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับเช้านี้เดี๋ยวผมมีธุระนิดนึงอาจจะรีบไปนิดนึงจริงก็ไม่รีบไปหรอกมันก็15นาทีครบคลิปสั้นแล้วนะครับ ทำตัวไม่ถูกเว้ยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวต้อง จะซื้อการ์ดจอเพิ่มพอดีได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันทีตอนเย็นนะครับเช้านี้ก็หวานเจี๊ยบไปแล้วนะครับระยะยาวผมมองว่าคืนนี้วันนี้ถล่มแน่เพราะอะไรหนึ่งคือซีรีส์หลัก เลย 5,600 5,700 ครับมันไม่เล่นนะครับ น้อยครั้งนะผมจะบอกให้นะครับมันน้อยครั้งมากที่เปิดซีรีส์มาแล้วเนี่ยจะออก2 SD 3 SD ของซีรีส์หลักอะนะครับซีรีส์หลักคืออะไรคือซีรีส์ที่มี Contract Volume เยอะที่สุดมันเป็นซีรีส์หลักซีรีส์เดือนนะครับดูยังไงคือดูตรงนี้ผมสับจอนิดนึง ดูตรงนี้ มันจะเป็นซีรีส์หลักนะครับ คือ volume มันเยอะคุณเทรดไปเถอะ recovery อ่ะมันไหน volume เยอะเทรดได้หมด คือซีรีส์หลักมันอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่หัวทั้งหมดเลยอันนี้เป็นซีรีส์หลักของเดือนนะครับพอเป็นแบบนี้ปั๊บนะครับคุณจะเห็นว่า พวกซีรีส์หลักนั้นเนี่ย volume มันเยอะเป็นแสนเป็นแสนเลยซึ่งถามว่าทำไมผมถึงอยากให้ sell เพราะว่าดูอันนี้ เห็นไหมครับเนี่ยคนเล่น option มันไม่เล่นแล้วนะหลุดไปมันไม่มีนะครับ พอมันไม่มีปุ๊บโอกาสเนี่ยมันยิ่งมันประมาณถือคู่เอทอะ ไม่ถือคู่เอทถือสักประมาณคู่10คู่แจ็คของไพ่นะครับ คู่เอทจริงๆอ่ะคือ 5,700 แต่ถามว่าโอ้โหถ้ามาขนาดนี้นะครับเปิดมาไม่กี่วันจะออกขอบซีรีส์แล้วอะยังไงก็ต้องตบกลับหา max pain แม่งยังอยู่ 4,500 อยู่เลยอ่ะคุณคิดเอาสภาพแล้วกันนะครับเนี่ย max pain ของซีรีส์อ่ะยังอยู่สี่คือปริมาณ volume ที่เยอะที่สุดน่ะแล้วปริมาณที่กองทุนจะได้กำไรอ่ะค่า max pain อ่ะเผลอๆทั้งซีรีส์อ่ะเดี๋ยวหมดวันนี้ดึงลงอย่างเดียวด้วยซ้ำนะครับถ้าเอาตามหนังสือนะวงเล็บนะครับถ้าเอาตามหนังสือ option ปกติเนี่ย max pain อยู่ที่ไหนอ่ะกองทุนจะต้องดันไปหา max pain ถูกไหม ดูด้วยตาเนี่ย max pain แม่งอยู่ 4,700 4,700 4,800 ราคาล่อมา 5,500 นั้นมีโอกาสที่จะลงไป500เหรียญน่ะนะครับเนอะนะครับดังนั้นเช้านี้นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดว่า sell อย่างเดียวแล้วกันเนอะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเปิด setup trade ให้ดูนิดนึงเนาะนะครับมอง sell อย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องทำ รับประทานอะไรนั่งดัก sell คือเอางี้ เช้านี้นั่งดัก sell นั่งดัก recovery อย่างเดียวหวานเจี๊ยบนะครับนะประมาณนี้นะครับเช้านี้ก็ขอให้ท่านทำงานอย่างมีความสุขนะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับหวานเจี๊ยบนี่นะครับอย่างนี้เลย หวานเจี๊ยบ <laughs> สวัสดีครับ